สวัสดีครับ ชื่อริวนะครับณัฐดนัยศักดิ์ศรีไพจิตรเป็นเจ้าของช่อง TikTok ริวเซียสครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ คณะนิเทศศาสตร์ครับ สาขาโฆษณาดิจิทัล ต้องย้อนไปก่อนว่าตอนช่วงเราสมัยเด็กๆเนี่ยเราซนเราชอบเอาชุดแม่ชุดผู้หญิงเนี่ยครับมาใส่เล่น และทีนี้พอเราเริ่มโตมาก็มีคนทักว่าเราหน้าตาเหมือนผู้หญิง เพราะว่าด้วยความที่เราไว้ผมยาวเนาะเขามองบางมุมก็เหมือนผู้หญิงเราก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราจะเอาชุดแฟนเราเนี่ยมาใส่แล้วก็ถ่ายคลิปลง TikTok เล่นๆดูครับ ตอนแรกก็ทำเล่นๆ แล้วทีนี้พอสักพักนึงมันเริ่มมีคนเข้ามาดูเยอะมาก มีคนแชร์ต่อไปเรื่อยๆ เราก็คิดว่าลองมาทำคอนเทนต์พวกนี้ดีไหมเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราเคยคิดว่าเราอยากจะทำคือเมื่อก่อนเคยคิดว่าอยากจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง ตอนเด็กๆเคยดูพวกนักแคสเกมอะไรพวกนี้ครับเลยอยากทำ เขาเรียกว่า cross dress ครับ cross dress ก็คือการแต่งกายตรงข้ามกับเพศกำเนิดของตัวเองก็สมมุติว่าเป็นผู้ชายไปแต่งชุดผู้หญิงหรือผู้หญิงไปแต่งชุดผู้ชายครับก็ไม่ได้มีการจำกัดว่าคนที่แต่งจะต้องเป็น แอล จี บี ที หรือคนที่มีความหลากหลายทางเพศ เราเริ่มแต่งมาก่อน แล้วทีนี้เราค่อยหาข้อมูลทีหลัง ตอนเด็กๆนี่ยังไม่ได้แต่งเต็มที่ขนาดนี้ก็แบบมีเอาชุดมาใส่อย่างเดียว แล้วก็แบบบางครั้งก็หยิบวิกแม่มาใส่บ้าง ไม่ครับ คือเราก็เป็นเป็นปกติของเรา แล้วแค่หยิบมาใส่เล่นๆตอนนั้น ถ้าทำคลิปก็แต่งบ่อยครับ แต่ถ้าปกติก็คืออาจจะมีงานพวกอีเวนต์อะไรพวกนี้ที่เราต้องออกไปกับกลุ่มเพื่อนหรืองานพิเศษอะเราก็อาจจะมีแต่งไปบ้าง ช่วงแรกเขาก็ตกใจครับ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าเขาก็สนับสนุนในความชอบของเรา คือเวลาเราทำอะไรแบบนี้คนข้างนอกก็อาจจะมีไม่ชอบบ้าง มันจะมี negative comment มาจากข้างนอกบ้าง อย่างน้อยถ้าคนที่เป็นครอบครัวเราเข้าใจเนี่ย มันก็จะมีกำลังใจในตรงนี้ แฟนมารู้ตอนคบกันแล้วครับ แฟนก็ยิ่งชอบเลยพอรู้ เหมือนมีเพื่อนคอยช่วยให้เลือกเสื้อผ้าเวลาไปซื้อของเลือกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ครับ ก็คือเรามีความเข้าใจในทางนี้ส่วนหนึ่ง
เอ่อด้วยความที่สังคมเรานะคะ เติบโตมากับพวกการ์ตูนญี่ปุ่นคอสเพลย์อะไรพวกเนี้ยดังนั้นเราก็เลยมองว่าไม่แปลกอะค่ะที่แบบผู้ชายจะ cos ผู้หญิงหรือผู้หญิง cos ผู้ชาย แค่ความชอบของเขาเขาชอบอะไรแล้วไม่เดือดร้อนตัวเขาแล้วก็คนอื่นแค่นี้ก็โอเคละ
ได้ครับ ได้ได้ได้อันนี้โอเค ผมชอบ ก็คือเราก็สนับสนุนสนับสนุนถึงที่เขาชอบอะครับ ถามเจ้าตัวดีกว่าอยากไหม
น่าสนใจนะคะพวกแฟชั่นผู้ชายอะไร
อืม
แต่งแนวเกาหลีเกาใจ
ก็ถือว่าน่าสนใจ กลัวไหม กลัวไหมอันนี้
สวยไปด้วยกันได้
สวยไปด้วยกันได้
สวยกว่า
มันก็ไม่ขนาดนั้นคือเราแค่แต่งตัวครับรสนิยมอย่างอื่นคือเราก็ชอบแบบปกติของเราคืออย่างแบบดูหนังเราก็ชอบหนังแนวฮีโร่นี้เรามาแต่งหญิงตอนนี้เราก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่ เจอครับไม่ใช่คนใกล้ตัวอาจจะแบบมาจากคอมเมนต์ที่เขาเอาไปลงข่าวมีตั้งแต่คอมเมนต์เห็นด้วยเชิงที่แบบให้กำลังใจเราคอมเมนต์ที่อาจจะมีเป็นติชมครับว่าแบบบางทีก็หน้าตาไม่เหมือนผู้หญิงแล้วก็มีคอมเมนต์ที่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องนี้ถึงขั้นด่าเลยก็มีปัญญาอ่อนบ้างทำไปทำไมด่าบุปการีผมเลยก็มีนะ ผมคิดว่าถ้าเขาแบบไม่ได้คิดจะเข้าใจเราอธิบายไปเขาก็ไม่น่าจะรับฟังครับเราก็เลยไม่ได้ action ตรงนี้อะไรไปเท่าไหร่เราสนใจแต่คอมเมนต์ที่มันมีประโยชน์กับตัวเราดีกว่า จริงๆผมว่าเสื้อผ้ามันก็เป็นยูนิเซ็กได้ทุกตัวแหละไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะเพราะว่าถึงเขาจะออกแบบมาให้เหมาะกับแต่ละเพศใส่แต่เอาจริงมันมันก็ใส่ได้ทุกเพศ มันอยู่ที่คำจำกัดความด้วยมั้งเพราะว่ายูนิเซ็กก็คือใส่ได้ทั้งสองเพศใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น cross dress เนี่ยมันมันน่าจะแบบชุดที่ชัดไปเลยใช่ไหมว่าแบบเขาเขาเขาแบ่งมาให้เป็นผู้หญิงผู้ชาย มันก็คงจะเป็นสังคมที่มีความเป็นอิสระมากมากเลยเนาะทุกคนได้ทำในสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองอันนี้ผมว่ามันน่าสนใจน่าน่ายินดี มันแล้วแต่สถานการณ์ด้วยปะอันนี้ก็ถ้าสมมุติว่าแบบไปเรียนหรือไปทำอะไรที่มันเป็นทางการก็ควรแต่งชุดให้มันสุภาพแล้วก็เหมาะกับสถานการณ์นะครับแต่ว่าจะเป็น cross dress หรือการแต่งแบบเพศตรงข้ามอันนี้ผมว่ามันก็มันขึ้นอยู่กับนิยามที่บุคคลให้กับตัวเองบางทีเสื้อผ้าก็อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ ปกติก็อ่อนโยนอยู่แล้วครับ <laughs> น่าจะมีนะก็ก็มีผลอยู่เพราะว่าตอนตอนแต่งตัวงี้ตอนทำคลิปตอนออกไปข้างนอกเราก็อยากให้มันดูมีความเป็นผู้หญิงนิดนึงก็คือเราอาจจะทำตัวให้มันมีความแบบแบบโรเป็นคนเป็นเป็นตามชุดที่ใส่ ไม่จำเป็นครับอันนี้คือก็แต่งตามความชอบของเราคนอื่นจะปฏิบัติกับเรายังไงก็ได้ขอให้แบบเป็นเป็นเรื่องที่ดีก็พอ อันนี้ผมไม่ได้มีความเครียดเป็นแต่งตามความชอบของตัวเองแล้วก็แต่งตามความชอบของแฟนด้วยบางทีก็แบบทำกิจกรรมอะไรด้วยกันเลือกเสื้อผ้ามาผมก็ลองใส่ทั้งของผมแล้วของเขาอย่างเงี้ยครับ ขอขอบคุณแทนคนอื่นๆที่แต่ง cross dress เหมือนกันหรือเป็นคนที่มีรสนิยมแบบนี้ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนและเปิดใจยอมรับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่เคารพในสิ่งที่เขาชอบด้วยอย่าอย่าไปไปห้ามอย่าไปว่าเขา ถามว่ามีผลไหมมีผลนะแต่ถ้าสมมุติผมไม่ได้รูปร่างหน้าตาคล้ายผู้หญิงถ้าผมชอบผมก็แต่งเหมือนเดิมอาจจะเป็นเรื่องความมั่นใจเล็กน้อย ถ้าคิดว่าเป็นสิ่งที่ชอบทำไปแล้วมันไม่เดือดร้อนใครผมว่าก็ทำไปเลยครับสนับสนุนอาจจะไปเจอคนที่เขาไม่เห็นด้วยบ้างอะไรบ้างแต่อยากให้นึกถึงความชอบของตัวเองอยากให้นึกถึงสิ่งที่ตัวเองอยากทำทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขแล้วก็ไม่ไม่เดือดร้อนใคร คิดอยู่ครับจริงๆอยากรับรีวิวเสื้อผ้าของทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยเพราะตัวเองเราเราก็สามารถใส่ได้ทั้งสองเนาะใครก็ใส่ได้ทั้งสองหมดเลยอาจจะมีพวกสกินแคร์หรือเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ก็กำลังคิดอยู่ครับ ตอนนี้ผมทิ้งช่องทางติดต่อไว้ที่ ไอ จี นะครับหน้าโปรไฟล์ TikTok มีทาง ไอ จี แล้วก็ทางอีเมลช่อง Ryucius นะครับพิมพ์ไปได้เลย อาร์ วาย ยู ซี ไอ ยู เอส ใน TikTok ครับผมผมขอบคุณมากครับ